อะไรอย่าเถอะอย่าหลายเถอะอย่าเอาผงชูรสเถอะ
ผมคิดว่าเขาแล้วเอาน้ำเอาหมักน้ำใส่กับน้ำตาลเล็กน้อย
มะนาววะมะนาวไหม มะนาวนะ
แต่สำหรับหนูอะพอ
มะนาวเปรี้ยวไหม
นะ
ใช่เปรี้ยว
เปรี้ยวยังไม่เอาจานใส่แล้วก็แบบราดเป็นจักสามจานราดเลยเออ
ได้ได้เดี๋ยวลองชิมดูดิ อันนี้แช่แล้วใช่ไหมน่ะ
ลองดูดิ
ขอโทษด้วย
อืมเอาลองดู อืมพอดีเลยถ้าไม่คิดว่าเค็ม
เอาแค่นั้นก็เลยนะ
เอ๊ะเอามาละใส่อีก
โอ้ยตัวปลาของเน่าไหลใช่ปะ
ปาดเผื่อ
โอเคไหม อร่อยไหมอร่อยแซ่บอ่ะ
แซ่บแซ่บ เดี๋ยวหนูจัด
ถ้าโอเคลูกอีกนะ พ่อจะแจก
วินเทจเหนื่อยไหมยายถามลูกเหนื่อยไหม
ไม่ครับ
หนอแล้วไข่มุกอะลูก
ก็ไม่เหนื่อยครับวันนี้เล่นเมารถอยู่
น้องเล่นอยู่ในบ้าน อืม ไข่ไปนั่งอยู่ในโซฟาวะสั่น ไข่บอกว่าจะนั่งที่โชฟา
ตัวเบอร์
บอกว่าจะนั่งโซฟา
อัน
ใส่เร่ง
นี้เป็นเจ้าภาพรู้ไหมแล้วก็เคลียร์ด้วยเจ้าภาพ
กระทะใหม่คือกระทะไหม้นั่น
เคลียร์อะไร
คนอ้วนเนี่ย
ไม่เหมือนไม่ใช่อะ
อืมก็คือ
อืมกินก็กิน มาจ้ะเบิ่งโทรศัพท์ทางไหนพุ่นน่ะ
เขาเคลียร์ไปใส่
นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่
ทางในพุ่นน่ะ
ไม่ได้มาแซวไว้เลย
ไอ้อุ่นบ่หัวซาผู้ใดเลย
คิดจูยังไง
เอาเลยตุ๊กตาเนี่ย
คือหมู
อันนี้มันห่อนแล้วแต่
ของผู้ใด
ปิดผ่อนไปโน่น
ผ่อนทางตุ๊กตาผ่อนเลย
ฮันเด
อืมแล้วก็ฟ้าเหล็กตาย
อ่ะตุ๊กตาเอามาเอาไป อ้วนมาอ้วนเอาจานมาเดี๋ยวมาเอาทางนี้มาเดี๋ยวป้าเอาให้มา
เลยไม่งานชลบุรีด้วย
ผู้ใด
เอาจานมาเดี๋ยวตักให้เร็วแล้วมันสุกแล้วทางนี้
วันที่20 เอามืออื่นตัวนึง
เป็ดอ่ะ
มา
ไปพุ่น
นี่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นหน้ากระโตตอนห่อมัน
หุ่นดี อร่อยไหมครับ
ใช่ครับ
อร่อยวันนี้วินเทจมาจากชัยภูมิวันแรกใช่ไหม
เอาน้ำแข็ง
เอา
วินเทจก็จะนอนข้างบนกับใครนะ
ไข่มุก
นอนกับไข่มุก
แล้วพี่ตุ้ยหนุ่ยนอนไหนพี่อ้วนนอนไหน
แล้วพี่อ้วนนอนกับแม่ตุ๊กเหรอแล้วตาไพนอนตรงไหน
ข้างล่างคนเดียว
ตาไพมานอนล่างคนเดียวเหรอนอนตรงโซฟาเนาะ
บ้านนอนหม่องโซฟาไหน
แล้วหนูก็นอนข้างบนกับไข่มุกสองคน
ทั้งสองคนเลยอ่ะ
บ่ตกสินอนตัว
ทางนั้นก็ให้แม่ตุ๊กนอนด้วยดีไหม
เอาไม่ล่ะ
โอ้ยรับไป
หนูก็โตแล้วไงลูก
บอย่านผี
ถ้างั้นหนูก็ไปนอนใต้เตียงไหมล่ะ
โอ้ย อันพอได้มาให้
นี่เดี๋ยวแม่จะอันนี้มาดูดให้
ตาเปิดเสียงอีกก็ได้ก็
นี่ไปไข่มุกปิดเลย
บ้านนี่
ไข่มุกไปนอนข้างบนเลยลูก
เพิ่มเสียงยังไง
แล้วแม่เพิ่มให้
เมืองอันนี้เอ้าคือบ่เป็นคือจังบ้านเขาอ่ะ
ฮะ <laughs> มันเป็นอย่างมันคือบ่คือบ้านเขา
มันบ่ เป็นหนังแบบอยู่บ้าน
แต่ซอนนี่แอนเจิลด้วย
หรอมันเอามาจากไหนเนี่ยลูก
ทำเองครับ
ไหน
เปิดดูซิทำเอง
เปิดให้แม่ดูซิ
มันหนูเก็บใส่
อ๋อไมโครเวฟ เอามาจากไหนอะลูก
ทำเอง
เหรอ
ไปเจอที่ทุ่งนา
มีอะไรด้วยตัวเนี้ยตัวอะไรเนี่ย
ซันนี่แอนเจิล
Sonny Angel เอามาทำอะไร
หมดแล้ว
ไปข้างหลัง
มีตูดด้วยเห็นตูดด้วย
กินยาได้ยัง
ไข่มุกกินยาหรือยังกับวินเทจอะ
กินแล้วครับ
เหรอ
แป๊บเดี๋ยวหนูมาเปียวซันนี่ก่อน
ปิดประตูไว้ลูก ไข่มุกสบายดีขึ้นไหม ไม่อ้วกแล้วเนาะ ใช่ไหมลูก หายอ้วกแล้วเหรออ่ะห่มผ้า
แต่ว่าก็ปวด
ฮะ
แต่ว่าก็ปวด
อะไรนะลูก
แต่ว่าก็ปวดหัว
ปวดอะไร
ปวดหัว
ปวดหัวโอ้กินยาลูกกินยากินยาแล้วก็หาย
หนูก็กินยา บอกว่าอย่ามาเพราะมันไกลเนาะกูบอกอยู่เลย
<laughs>
พ่อเหรอ
พ่ออยู่ข้างล่าง เราจะไปตลาดนัดกันดูที่เนี่ยชุดแต่ละคนเนี่ยใส่เพิดนี่ก็เพิดอันนี้ก็เพิดเพิดเพิด <laughs> ดูที่เนี่ยน้องไข่มุกมาส่งพี่วินเทจที่สระแก้วเลย เดี๋ยวพี่ไข่มุกกลับนู่นแหละไม่ได้กลับเร็วหรอก
กลับวันไหน
กลับวันนี้แต่ว่าไม่ได้กลับเร็วยังเล่นกับวินเทจก่อน
กลับเที่ยงกี่นาที
กลับเที่ยงนั่นแหละลูกเหมือนเดิมบ่ายสอง
อ๋อ
อะไรนะ
เหมือนเดิมบ่ายสองลูก
กลับบ่ายสองเหรอ
จ้า
แม่ตุ๊กจะไปทำเล็บก่อน
ที่ไหนอ่ะ
อยู่ของวัน
เสร็จหมดแล้วใช่ไหมหรือล้างแต่หน้า ล้างแต่หน้าแปรงฟันเดี๋ยวแม่พาไป ตีมานั่งรออยู่นี่แหละ
ต้องดู
นี่มานั่งรออยู่นี่ไปนั่งเล่นอยู่ข้างนอกกับป๊าป๊าอยากเล่นกับหนูบ้าง
อยากดู
ยีเบิ้งอย่างอีก <laughs> สบายปะพ่อ
อืม มันหนวดบีแข็งกับใครเนาะ
แต่ มันบอนี่เด้พี่แข้งอยากไปนวดนวดอยู่พุ่น
เนี่ย
เออเดี๋ยวไปนวดหันเบิดเวลาก่อนจงไปนั่งนวดหันก็ได้มันสิมีนะนวด นวดมองเนี่ย
เออ
เออมีอยู่
บีแข้งขาพับ
แล้วมันสิบีบคักเด้
มุกดูไหม
นู่นไปหาป้า กินข้าวถ่ะ นี่อันนี้ก็เป็นหม่ำของฝากที่ชัยภูมิหม่ำแม่ลำยูน2ป้าซื้อมาบักหลายเลย หลายแพ็ค อันนี้คือเอาแจกอายไปแล้วกับนี้ นี่อันนี้นี่กำลังสิเฮ็ดแบบหั่นๆแล้วก็ทอดหั่นแล้วก็ทอด อันนี้ก็จะเป็น หม่ำนะคะเป็นร้านแม่ลำยูน2รอบที่แล้วที่มาส่งวินเทจซื้อมาแล้วอร่อยก็เลยต้องกลับไปซื้อรอบ2ซื้อมาเยอะมากไส้กรอก5แพ็คหม่ำ10แพ็คใช่ไหมลูก ว้าวนี่อันนี้ก็คือไส้กรอกนะคะ
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ร้านแม่จำร้านไม่ได้
อ้าว
แม่จำร้านเดิมไม่ได้
ตลกแล้ว เหรอ
แม่ แม่
ตกใจ
จริงๆร้านเดิมมันต้องไปไกลมันต้องขี่ไปอีกนิดนึง
รอ เราไม่ได้ดูป้ายใช่ไหมแต่ร้านนี้ลองชิมก่อนว่าอร่อยหรือเปล่าแต่ร้านที่แล้วนะอร่อยนะ อ้วนเมื่อคืนนอนหลับฝันเจออะไรไหม
อืม
ไม่ฝันเลยเหรอ แสดงว่า
แต่ว่า กลัวไอ้ตอนที่ ดูหนังผีกับมา
อะไรนะ
นึกถึงตอนดูหนังผีกับมา
หนังผี
ใช่
แล้วมาร์คโทรมาหรือยังเนี่ย
อย่างเลย
มาร์คโกรธมั้งมาร์คไม่ได้มา มาร์คงอนเลย เดี๋ยวไว้รอบหน้า เดี๋ยวค่อยมา
มาบอกมาอยากไปทะเล
อ๋อได้เดี๋ยวไปทะเลกัน เดี๋ยวรอบหน้าปิดเทอมใหญ่ไงนะปิดเทอมใหญ่เดี๋ยวให้ยายให้ใครมาแล้วก็ชวนลุงการป้าแป๋วพี่ไออุ่นไปด้วย ทอดหม่ำออกมาแล้วน่ากินมากๆ อ้วนสีสันของหม่ำน่าทานมากเลยอ่ะอ้วน
อืม
เสียงรถแม่บ้านมาแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม น่าจะใช่ ไหนดูดิ นี่เมื่อทอดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย สีสันสวยนี่ก็คือหม่ำที่ทอดเสร็จแล้ว ชิมดูซิอ้วนอร่อยไหมแล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะตอนนี้นึ่งข้าวเหนียวอยู่นี่อันนี้พ่อครัวหัวเห็ด ร้อนนะลูกอ่ะอ้าปากอ้าม ข้าวใส่ด้วยลูกแม่ว่ามันร้อน มาดูข้าวเหนียวก่อน ข้าวเหนียวนี่แม่ตุ๊กอุ่นอยู่อุ้ยข้าวเหนียวอุ่นอยู่ค่ะร้อนทุบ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  นี่กินเร็วๆรีบกินครับ
อ๋อ เพื่อนต่อยหา
เดี๋ยวตอนเที่ยงเรากินส้มตำ
เพื่อนต่อย เกียร์หนู
เออแกะกุ้งใส่ส้มตำก็ได้ใช่มี อ่ะพี่วังกระดิษ